ฉากที่กำหนดไว้คือคุณเป็นครูทางภาษา ซึ่งจะทำการออกแบบบทเรียนรู้กับผู้เรียนที่มีความหลากหลายนะครับ มีทั้ง Visual Auditory Kinesthetics และ Multimodal Learners นะครับแต่ละคนก็จะมีความชื่นชอบที่จะเรียนรู้ต่างกัน จุดหมายคุณคือสร้างบทเรียนที่สนับสนุนความต้องการของทุกคน และก็นำให้เกิดการรู้ที่สูงสุดนะครับ ซึ่งก็จะมีโปรไฟล์ของผู้เรียนตามนี้นะครับวิเวียนนะครับชอบการรู้ผ่านการดูนะเช่นดูภาพชัดนะครับ enjoy นะชอบการดูภาพยนตร์ใช้สื่อการสอนที่มีสีสัน พบว่าตื่นเต้นนะครับท้าทายที่จะมีส่วนร่วมกับการได้ฟังกิจกรรมการฟังด้วยนะครับอเล็กซ์นะครับเรียนรู้ผ่านการฟังและพูดนะครับชอบกิจกรรมการฟังพอดแคสต์ฟังฟังเพลงและมีส่วนร่วมกิจกรรมการอภิปรายกลุ่ม อาจจะมีปัญหาบ้างถ้าหากต้องมีการดูหรืองานเขียน เควินครับเติบโตทำได้ดีกับกระบวนการการลงปฏิบัติอาคารที่ทางร่างกายนะครับชอบกิจกรรมที่มีส่วนร่วมเข้าไปบทบาทสมมุตินะการมีปฏิสัมพันธ์นะครับและพบว่าค่อนข้างยากนิดนึงที่จะต้องอยู่กับอะไรที่เป็นเวลานานๆและสองการนั่งฟังหรือการอ่านมีอานะครับนะเป็นคนที่ชอบกระบวนการรู้หลากหลายนะสนุกสนานกับความหลากหลาย สามารถได้ประโยชน์จากการดูการฟังและการลงปฏิบัติ อาจจะค่อนข้างที่จะเหมือนกับไม่ค่อยมีส่วนร่วมถ้าหากว่านะครับเนื้อหานั้นขาดซึ่งความหลากหลาย ซึ่งจะนำไปสู่ของกระบวนการที่จะไม่สามารถสนับสนุนความแตกต่างที่ชื่นชอบของเธอได้ ดังนั้น exercise ครับหนึ่งนะครับ design vocabulary activity for Vivian นะครับให้ออกแบบกิจกรรมสำหรับ Vivian ที่เป็น visual learners นะครับสร้าง flashcard นะครับเพื่อนำเสนอคำศัพท์ Ask Vivian ให้ทำการจับคู่คำศัพท์ที่สอดคล้องกับภาพ แล้วก็ให้ visual aid สนับสนุนกับการแสดงผลที่สามารถไปสนับสนุนการเรียนรู้ที่ Vivian ชอบได้ สอง ครับ พัฒนาแบบฝึกหัดที่สนับสนุนการฟังให้กับ Alex นะครับ ซึ่งเป็น Auditory Learners นะครับเลือกคลิปพอดแคสต์ในกลุ่มสามเป้าหมาย สร้างแบบคำถามวัดความเข้าใจที่สอดคล้องกับเสียงที่ฟังนะครับ และเชิญชวนให้ Alex ลองฟัง และก็ทำการจดโน้ตขณะฟัง สาม ครับนะกิจกรรมสำหรับเควินนะครับเป็นบทบาทสมมุติ ซึ่งเป็น Kinesthetic Learners นะครับสร้างฉากที่เกี่ยวกับสถานการณ์ในประจำวันนะครับเกี่ยวของโดยใช้ภาษาเป้าหมายกำหนดบทบาทให้เควินและเรียนคนอื่นทำการโน้มน้าวชักชวนให้เขาให้แสดงออกตามฉากนั้นนะครับแล้วก็หา prop นะฉากตกแต่ง visual aid สิ่งที่สนับสนุนให้เกิดประสบการณ์เกี่ยวกับการแสดงนั้นๆนะครับข้อ สี่ ครับนะสร้างบทเรียนการนำเสนอที่หลากหลายสื่อผสมให้กับ มีอา นะครับซึ่งเป็น Multimodal Learners นะครับโดยใช้สื่อผสมที่หลากหลาย เช่นภาพ เสียง และภาพยนตร์นะครับใช้สไลด์ที่มี visual contents นะครับที่เป็นลักษณะมองเห็นด้วยตา และสนับสนุนการอธิบายโดยการพูดนะครับ รวมไปถึงนะครับใช้ activity ที่เป็นปฏิสัมพันธ์นะที่จะสามารถนะเข้ามีส่วนร่วมได้อย่างหลากหลาย เช่น เป็นแบบคำถามนะครับหรือเป็นหรือเป็นการอภิปรายกลุ่ม โดยครับความท้าทายก็คือนะครับให้สร้างกิจกรรมที่ integrate การบูรณาการผู้เรียนทั้งหมดทุกๆนะครับสร้างกิจกรรมที่เรียกว่า scavenger hunt scavenger หมายถึงเป็นคนเก็บขยะนะครับสถานการณ์ที่หมายความว่าจะต้องพยายามหานะครับวัตถุที่เกี่ยวข้องกับวัตถุทางภาษา โดยใช้ visual clues นะครับตัวเงื่อนงำทางนั้นที่ช่วยกันมองเห็นใช้ภาพสัญลักษณ์นะครับหรือ audio clue เป็นเสียงต่างๆ หรือนะครับ kinetic task ที่เป็นการขยับขยายเพื่อมองหาวัตถุนั้นนะครับชักชวนให้เกิดการร่วมมือการทำงานเป็นทีม ซึ่งจะเอื้อความแตกต่างของผู้เรียนได้นะครับ โดยแบบฝึกเนี้ยนะครับให้คิดถึงความแกร่งนะครับความชื่นชอบของแต่ละคนขณะที่กำลังออกแบบกิจกรรมต่างๆ โดยมุ่งเน้นที่การผสมผสานความสมดุลของการดู การฟัง การลงมือทำเพื่อให้ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมนะครับ ให้ความประสงค์ที่ความท้าทายที่จะทำให้เกิดความมั่นใจว่าทั้งหมดนั้นได้พิจารณาอย่างระมัดระวังแล้ว เพื่อช่วยให้แต่ละผู้เรียนนั้นสามารถเรียนรู้ผ่านสิ่งที่ตัวเองต้องการและชื่นชอบได้นะครับดังนั้นการนำมาสู่ของ post test ครับนะลงมือทำดูสิ่งที่เป็นว่าจะเป็นเรื่องของคำศัพท์ แล้วก็กลยุทธ์ความสอดคล้องนะครับ intercept ที่มีความคาบเกี่ยวกันนะครับและเราจะไปฝึกต่อในชั้นเรียนครับ